ได้ง่ายเงินมันหาได้ง่ายจะแลกมาด้วยวิธีอะไรไม่รู้แหละขอให้ได้เงินมาโวยง่ายสุดท้ายก็พัทงทลายพังพินาศหมดจะรวยแค่ไหนสุดท้ายก็กลับไปเป็นศูนย์จะยิ่งใหญ่แค่ไหนสุดท้ายก็กลับไปเป็นศูนย์มันจะมีความสุขได้สักกี่วันมันจะมีความหลงระเริงในลาบยึด สรนเสริญสุขได้สักกี่วันสุดท้ายก็จะพังพินาศยิ่งสูงยิ่งทุกยิ่งสุขเท่าไหร่ก็ยิ่งทุกข์มากเท่านั้นยิ่งจเจริญเท่าไหร่ก็ยิ่งเสื่อมมันเป็นของคู่กันมันไม่แน่นอนมันมีอะไรบ้างที่มันแน่นอนบนโลกใบนี้มันมีความแน่นอนที่อยู่เหนือโลกอยู่ความแน่นอนนี้ไม่ได้อยู่ในโลกแต่อยู่เหนือโลก เป็นบาทฐานแห่งโลกที่ไม่แน่นอนทั้งหลายธรรมธาตุเป็นสิ่งที่แน่นอนอยู่ตลอดเป็นธาตุแห่งธรรมเป็นธาตุต้นกำเนิดไม่ไปไม่มาไม่เกิดไม่ดับไม่เมืดไม่สว่างไม่มีการปรุงใดๆธาตุต้นกำเนิดนี้มันอยู่เหนือโลกเหนือธรรม มันยู่เนื้อการปรุงทั้งปวงเป็นบาตฐานแห่งทำทั้งหลายทั้งปวงด้วยนี่คือความแน่นอนความสมบูรณ์บริบูรณ์เป็นทางสายกลางเป็นมัชฌิมาปฏิปทามัชฌิมาปฏิปทานี้ไม่ได้เกิดจากการทำอะไรแต่มัชฌิมาปฏิปทาเกิดจากการที่ยุติการกระทำทั้งหลายทั้งปวง เรียกว่าหยุดฤติแห่งจิตเป็นจิตที่ได้วางการกระทำทั้งหลายลงไปหมกแล้วฤติการกระทำทั้งหลายแล้วเรียกว่าเราได้หยุดแล้วเราได้ละแล้วซึ่งสังขารปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงไม่แม้แต่จะอาศัยอีกต่อไปเราหยุดแล้ว เพราะความที่เราได้รู้แจ้งในทุกแล้วเราเห็นแล้วว่ามีแต่ทุกท่นนั้นแหล้ที่เกิดขึ้นมีแต่ทุกข์ท่านั้นแหละที่ตั้งอยู่มีแต่ทุกข์ท่นนั้นแหละที่ดับไปมีแต่ทุกข์ต้นนั้นเลยที่จิตอวิชาทั้งหลายได้มาปั้นมาแต่งมาหลงมายึดมาทุกแต่ก็ดิ้นโลนอยากจะออกจากทุกข์ ท,ทั้งที่ทุกทั้งหลายเกิดมาจากอาวิชชาความไม่รู้การปฏิบัติธรรมยิงเป็นเรื่องของการตื่นรู้เมื่อตื่นรู้ก็จะเห็นความจริงเห็นว่าธรรมชาติทั้งหลายเขาก็เป็นของเขาอยู่อย่างนั้นทุกทั้งหลายเขาก็เป็นเพียงอาการโดยแท้จริงแล้วเขาไม่ได้เป็นอะไรเลย แค่ไม่รู้แค่นั้นเองเมื่อได้รู้ถึงความไม่ได้เป็นอะไรแล้วรู้ถึงทาต้นกำเนิดที่ว่างเปล่าใสบริสุทธิ์วางภาล่าทุกอย่างลงไปหมด ที่สุดแห่งทุกสุดแล้วไม่มีอะไรยิ่งกว่านี้แล้วจะมีอะไรยิ่งกว่านี้เมื่อถอยออกมาจากร่างกายนี้พอเห็นความคิดนึกอารมณ์เมื่อถอยออกมาจากอารมณ์ถอยออกมาจากมโนภาพพอถอยออกมาจากความคิดก็เหลือแต่อาการที่กำลังรู้ มื่อถอยจากอาการรู้กลับมาก็เหลือแต่ความว่างเปล่าใสบริสุทธิ์อยู่ถอยไปมากกว่าน,นี้ก็ไม่ได้เพราะไม่มีผู้ไปถอยแล้วไปก็ไม่ได้มาก็ไม่ได้ทำอะไรอะไรไม่ได้ทั้งสิ้นเพราะไม่เหลือพุตธิใดๆแห่งจิตอีกแล้วจึงได้รู้แจ้งขึ้นมา ว่านี้เองคือที่สุดแห่งทุกข์ไม่มีธรรมเราใดจะยิ่งกว่าธรรมนี้แล้วธรรมที่ไม่มีอะไรไม่เป็นอะไรทำอะไรไม่ได้แล้วนั่นเองเมื่อได้แจ้งจึงหยุดเมื่อหยุดแล้วจึงได้ผลจากทุกทั้งปวงนั่นเอง ดึงประกาศสัจจะนี้ให้แก่ลูกได้ฟังว่าธรรมธาตุนี้มันมีอยู่ประจำจิตทั้งหลายอยู่แล้วยังแค่จิตทั้งหลายเขาไม่รู้เขาไหลไปกับอาการได้แค่ความรู้นี้สัจจะนี้เพื่อเพิมธาตบริสุทธิ์นี้ เป็นองค์ปัญญาแพ่ออกไปให้สรรพสัตว์ทั้งหลายสรรพจิตอวิชาทั้งหลายได้รับรู้รับทราบโดยทั่วกันว่าท่านทั้งหลายจงมาดูเธอธรรมธาตุอันเรากล่าวไว้ดีแล้วนี้เป็นธรรมธาตุที่เป็นต้นกำเนิดแห่งนามธาตุและรูปธาตุทั้งหลาย ท่านกำลังหลงอาศัยนามธาตุปันแต่งถือครองรูปธาตแล้วท่านก็จมไปกับนามธาตุที่ท่านอาศัยนี้ท่านทุกไปกับนามธาตน,นี้ท่านติดอยู่ในวัฏฏะทุกนี้ปรุงอยู่โดยไม่รู้ว่ากำลังปรุง ปั่นเป็นวัตวนอยู่โดยไม่รู้ว่ากำลังปั่นวัตวนเองได้หมุนธรรมจักรหมุนธรรมจักรแห่งวัตตะหมุนเองทุกเองเวียนว่ายในวัตตะที่สร้างขึ้นมาเองทั้งสิ้นนั้นแล้วก็อ้อนวอนขอร้องด้วยนามธาต เพื่อหวังให้นามาธาตุรูปาธาตุมาช่วยเหลือแล้วก็ติดอยู่อย่างนั้นเพื่อหวังอยากจะพ้นจากทุกนั้นไม่รู้เลยว่ากำลังปั้นแต่งนามาธาตุอยู่ไม่รู้เลยว่ากำลังอาศัยตามาธาตุอยู่ พราะไม่มีใครบอกเพราะไม่มีใครสอนอูปารู้ทัรมากมายต่างก็เอาตัวรอดองความรู้ที่ได้จากการได้รู้นั้นก็เ,เป็นองค์ความรู้แค่เพียงเอาตัวรอดจะเอาองค์ความรู้แค่นั้นไปสอนดวงจิตทั้งหลายให้ผนจากทุกขมันจะผนได้ยังไง สัพจิตตวิชาทั้งหลายจึงหมุนวียนอยู่ในวัตตะอันเป็นอาการแห่งธรรมธาติอยู่ในวังวนแห่งอาการของธรรมธาตร้อง,องหมร้องไห้อยู่ ดิ้นรนแกงแกงงอด,ดีอดก่งเบียดเบียนกันและกันอยู่สอนกันและกันให้อาศัยรูปธาตุนามธาตุสอนกันและกันให้ติดอยู่ในรูปธาตุนามธาตุ เป็นอยู่อย่างนี้มาเนิ่นนานใครจะมาช่วยเขาใครจะมาช่วยพวกเราทั้งหลายพวกเราทั้งหลายจะมีสักกี่คนที่มาประก,ะกาศศัจจะเหมือนดังพุทธท่านประกาศว่าขอพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เป็นพยาน นับแต่วินาทีนี้ตาบจนสิ้นลมต่าพง์จำมันฟังธรรมะเรื่องจิตจะตื่นรู้ดูจิตวันนี้ือหลักสติปัฏฐานจะเห็นธรรมในธรรมเห็นความเป็นอนัตตาในจิตตสังขาร จะไม่งอยืดจิตตาสังขารอันเป็นความคิดนึกอารมณ์อาการรู้จะไม่เกิดอีกชาตินี้จะเป็นชาติสุดท้ายขอพระพุทธเจ้าทุกพระองค์จงเป็นพยานาเธอลูกจะไม่ครลอนแคลนออกจากหลักอนัตตาเลยลูกจะมีอนัตตานี่แหละเป็นสารณะ นี่คือสัจจะที่งดงามที่จิตที่อาจหารว่าจะมั่นคงต่อธรรมได้ประกาศจากสัจธาแห่งตนสัจธาแห่งจิตนั้นจึงได้เพระงานเพื่อจะเนียวนำให้เกิดความรู้แจ้งในธรรมนั้น ตั้งว่าจะตื่นรู้ดูจิตก็จะมีเหตุให้ได้เห็นจิตตาสังขารที่เป็นความคิดนึกอารมณ์อันกระเพื่อมอยู่ตลอดทำให้เกิดการตื่นรู้อยู่ตลอดเห็นอาการได้อย่างง่ายได้จะกำมั่นคงต่อหลักอนัตตาที่เห็นว่าเขาเป็นของเขาอยู่อย่างนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา ใส่น้อมความรู้นี้สอนจิตอยู่ตลอดเวลาด้วยสัจจะอันมั่นคงนี่คือผู้ที่มีศรณะอันไม่คลอนแคลนนี่คือผู้ที่เดินอยู่ในทางแห่งมรรคผลนิพพานนี่คือผู้ที่ได้ปฏิบัติปูชาผู้ที่เคารพในธรรมเคารพ ในพุทธะนี่คืออุปนิสัยแห่งอนุพุทธะนั่นเองธรรมะม,มันก็มีอยู่ที่จิตมาโดยตลอดจิตเขาก็บริสุทธิ์งดงามเป็นบาทฐานแห่ง สังขารแห่งนามธาตุมาโดยตลอดเพียงแค่รอปราผู้มีปัญญามาชี้ก็แค่นั้นดินลนแสวงหาครูบาอาจารย์หาปราให้ใครสักคนมาชี้ให้ได้รู้ทำข้อนี้ด้วยเถิดทุกเหลือเกินเหนื่อยเหลือเกินกับการแสวงหาความพ้นทุก คำตอบมันก็มีอยู่ที่จิตแต่ก็อาศัยความคิดความสงสัยความปรุงแต่งอาศัยนามธาตุกระเพื่อมเพื่ออยากจะรู้ธรรมทั้งงที่อาการกระเพื่อมปรุงแต่งนี้นี่แหละมันแสดงธรรมอยู่ตลอดมันแสดงอนัตตาปรากฏให้จิตได้รู้อยู่ตลอด แต่กลับไม่เห็นธรรมะนี้กลับไปแสวงหาธรรมะภายนอกไหลไปกับหมูนะ่คณะที่หลงออกไปภายนอกเออกันไปเรียกว่าติดอยู่ในมงคลตื่นข่าว เงินซื้อมรกรคผนนิพพานเฮไปด้วยกันเงินซื้อบุญเฮไปด้วยการเงินสร้างวัตถุธาตุเฮไปด้วยกันไปหากราบมาไหว้ครูบาอาจารย์ทั้งหลายบนลูกไปนี้เฮไปด้วยกันเพื่อหวังว่าจะได้ฟังธรรมเมืองจิตให้ได้รู้แจ้งถึงต้นกำเนิดแห่งทุกทั้งปวง ผ่านพระรหันครูบาอาจารย์มาจนถึงทุกวันนี้ไม่มีองค์ใดเลยมาชี้ให้มันชัดเจนว่าทุกทั้งหลายก็คือจิตตะสังขารนี่แหละคือทุกเสียงที่พูดอยู่นี่แหละคือทุกมโนภาพอารมณ์ทั้งหลายนี่แหละคือทุกแมมแต่การปฏิัติธรรมทั้งหลายทั้งปวงนั่นแหละคือทุก ว่าโดยรวมก็คือขันห้านี่แหละคือทุกว่าโดยสรุปก็คือนามาธาตุนี่แหละคือทุกอาการของจิตทั้งหลายนี่แหละคือทุกเพียงแต่พวกเราทั้งหลาย จับหลักทำให้ดีว่าเราทั้งหลายคือธรรมธาตุอันว่างเปล่าใสบริสุทธิ์มากเราไม่ไปไม่มาไม่เกิดไม่ดับไม่เมืดไม่สว่างเป็นธาตุว่างเปล่าใสใสที่มีอยู่ต่อหน้าต่อตามีอยู่ทั่วทุกโนูแห่งอน,นันตจักรวันในความว่างเปล่าใสใสนี้ความเมืดก็ผ่านเข้ามา แต่ความว่างเปล่าใสๆนี้ก so so ็ไม่ใช right ่ความมืดนั้นเพราะไม่รู้ก็เลยกระเพื่อมถือครองว่าตัวเองคือความเมืดตัวเองไม่เคยมีรูปร่างก็ถือครองว่าตนมีรูปรักษรูปร่างสำคัญว่าตัวเองเป็นความเมืดบ้างล่ะสำคัญว่าตัวเองเป็นความสว่างบ้างล่ะสำคัญว่าตัวเองเป็นพลังงานบ้างล่ะสำคัญว่าตัวเอง คือเสียงบ้างล่ะคือมโนภาพบ้างล่ะคืออารมณ์บ้างล่ะคืออาการที่รับรู้บ้างล่ะสำคัญว่าตัวเองเป็นคนเป็นสัตว์เป็นกายหยาบกายละเอียดบ้าง่ะไม่รู้เลยว่าตัวเองเป็นท่าใสว่างเปล่าบริสุทธิ์กว่าไม่เป็นอะไรเลยอันใสอยู่อย่างนั้นนั่นแหละคือธรรมท่า ผลจากทุกข์โดยสิ้นเชิงผลจากอาการปรุงแต่งทั้งหลายโดยสิ้นเชิงไม่ได้เป็นอะไรปฏิปัติธรรมก็เพื่อได้เห็นแจ้งว่าความเป็นเราที่หลงอาศัยอยู่นี้ไม่เคยมีตัวตนอยู่จริงเพียงแค่ เข้าใจในทมข้อนี้เพียงแก้คลายออกจากความหลงยึดในเสียงนี้มนโนภาพอารมณ์อาการร้นี้จนไม่เหลืออะไรให้ยึดอีกต่อไปเราไม่ได้เป็นอะไรแล้วเสียงนี้มันก็ไม่ใช่เสียงแล้วที่พูดอยู่นี้ก็ไม่มีใครพูดแล้ว ที่รู้อยู่นี้ก็ไม่มีใครรู้แล้วไม่ให้ค่ากับอาการเหล่านี้อีกต่อไปแล้วอิสราอยู่ภายในเรียกว่าพ้นแล้วจากทุกทั้งปวงคือพ้นแล้วจากอาการอันเป็นกิริยาของจิต เรียกว่าหยุดพ้นแล้วจากความไม่รู้จากความหลงอาศัยในเครื่องมือเหล่านี้จึงกล่าวได้ว่าเราได้หยุดแล้วเราได้ละแล้วซึ่งสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่แม้แต่จะอาศัยอีกต่อไป นี่จะเป็นชาติสุดท้ายแห่งเราทั้งหลายที่จะได้มาประกาศสัจจะนี้ให้แกสัรพจิตอวิชาได้รับทราบจงตื่นรู้อยู่ภายในเถิดจงปล่อยวางความคิดมนโนภาพอารมณ์อาการรับรู้เหล่านี้ลงไปเสียเถิดทั้งหมดนี้มันเป็นทุกข์ทั้งหมดนี้มันเป็นวัตะ ทั้งหมดนี้มันเป็นการเกิดไม่รู้โจบรู้สิน้นมันไม่มีอะไรเลยที่มีตัวตวนอยู่จริงสักสิ่งสักอย่างเราไม่เคยเกิดมาบนโลกใบนี้เลยตั้งแต่การไหนไหนเรามาจำมายืดมาปั้นมาแต่งกันเราเองว่าเราเป็นนั่นเป็นนี่ยังแค่ทิ้งความรู้ทั้งหลายเหล่านี้ลงไปเสียเถอะ จงอย่าเป็นอะไรเลยความไม่เป็นอะไรเลยนั่นแหละคือธรรมธาตุจงแจ้งในสัจจานี้เถิดจงมารวมใจเป็นหนึ่งเป็นจิตพุทธปะปปกาสัจจาว่าขอพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เป็นปรายา นับแต่นี้ลูกจะทำหน้าที่แทนพ่อแทนพระพุทธเจ้าทั้งหลายลูกจะลื้สัตว์ขนสัตว์พาดวงจิตทั้งหลายให้พ้นจากวัฏฏะสงสารให้หมดจะไม่ยอมให้ดวงจิตดวงใดต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะทุกนี้อีกแล้วลูกจะทำหน้าที่แทนพ่อให้งดงาม วัตตาจะจบลงในยุคนี้ไม่มีคำว่าทำไม่ได้ใครไม่ทำเราจะทำเองสัจธารมนี้จะไม่มีวันเปลี่ยนจนกว่าดวงจิตดวงสุดท้ายจะพ้นจากวัตตะด้วยองค์ความรู้นี้ที่ได้แผ่ออกไปให้ดวงจิตทั้งหลายได้รับทราบ ชงเป็นเหตุปัจจัยให้ท่านทั้งหลายได้แจง้งในธรรมนี้ได้มาเป็นจิตพุทธะมาหรือสัตว์คนสัตว์รวมใจเป็นหนึ่งเป็นสัจธาตเดียวกันหลังจากที่ได้แตกออกมาเวียนว่าอยู่ในวัฏตาแห่งการปรุงแต่งมน่นนานนับแต่นี้เราจะรวมเป็นหนึ่งอีกครั้ง ด้วยสัจธาธแห่งความเป็นพุทธะอันบริสุทธิ์ยิ่งยวดนี้จะพาท่านทั้งหลายพ้นจากวัฏฏะสงสารให้หมดขอให้สัจธาธอันบริสุทธิ์ยิ่งยวดแห่งความเป็นพุทธะในต้นองค์ความรู้นี้จงแผ่ออกไปให้ภพศสารจงสำเร็จแกสัพพจิตอวิชาทั้งหลายไม่ว่าจะอยู่ในกายหยาบแห่งสัตว์แห่งมนุษย์ อย่งรูปลักษณ์ต่างๆทั่วทั้งมหาอนัตตจักรวาลแม้ทั้งเป็นสรรพจิตอวิชชาที่เป็นดวงวิญญาณทั้งหลายชงแจ้งในสัจธาตันบริสุทธิ์ยิ่งยวดนี้จงมาเป็นจิตพุทธะรวมเป็นหนึ่งจงคลายออกจากอาวิชาความไม่รู้ความหลงเพลในสัญญารวมทั้งหลาย ผนเป็นเจต่ตื่นรู้ปอดโปร่งรู้เบาสบายด้วยความบริสุทธิ์แห่งธรรมธาตุตั้งเดิมเถิดสาธุสาธุสาธุาธขอพระพุทธเจ้าทุกองค์เป็นพยานนับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปข้าพระเจ้า จะหมั่นฟังธรรมะนี้จะตื่นรู้อยู่ภายในจะเห็นความคิดนึกอารมณ์และอาการรู้เป็นธรรมชาติไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเราจะไม่ยึดมั่นถือมั่นในอาการใดๆจะไม่เกิดอีกชาตินี้จะเป็นชาติสุดท้ายเมื่อรู้แจ้งในธรรมแล้วจะบอกสอนลูกหลานคนรู้จัก ให้ตื่นรู้อยู่ภายในไม่หลงยึดความคิดนึกอารมณ์ตราบจนสิ้นลมเป็นพุทธบูชาสาธุสาธุสาธุ